พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังมันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่และทีนี้เนี่ยก็ไปหาวิธีการเป็นซูเปอร์ฮีโร่จนได้ข่าวในตำนานเขาเล่าขานกันมาว่าบนภูเขาสูงมันจะเป็นหน้าผาศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครก็ตามที่กระโดดลงไปแล้วพูดสิ่งใดจะได้สมปารถนาแต่ว่าต้องกล้ากระโดดลงไปซะก่อนข่าวนี้ชายคนนี้ก็เฮ้ย hey, มีความหวังมันก็เลยปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงโอ้โหไปแบบ กับเพื่อนสามคนรวมมันด้วยไปเป็น,ปนโอ้โหลากลําบากแค่ไหนก็จะไปเพื่อความใฝ่ฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอคนแรกพอไปถึงตรงหน้าผาปุ๊บที่นี่แหละหน้าผาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนมันไม่คิดอะไรฝันมาตลอดชีวิตตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไปแล้วก็พูดคาว่าซูเปอร์แมนโอ้โหปฏิหารมีจริงกระโดดลงไปแปงลงร่างกายเป,ป,ป็นซูเปอร์แมนบินไปเลย โอ้โหสุดยอดน่าเหลือเชื่อมากออไอคนที่2แบบเฮ้ยคราวนี้ก็กล้าแล้วอ่ามีคนเปิดแล้วไอคนที่สองก็โอเคกระโดนลงไปปุ๊บพูดคำว่าสไปเดอร์แมนโอ้โหยิงใหญ่ไปเลยไอคนที่สเห็นดังนั้นก็รีบเลยทีนี้ตื่นเต้นอยากเป็นมั่งแต่สะดุดเท้าตัวเองตกลงไปพูดไอ้ <laughs>